เรียนท่านผู้บริหารหน่วยงาน นักวิจัยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าเป็นบรรยากาศการแถลงข่าวอะไรนะครับ รู้สึกว่ามา มาเรื่องเดิมนะครับ มาหลั่นล้านะครับ ก็ ทำให้ คึกคักนะครับ ได้ฟังได้พบได้ฟัง ท่าน อาจารย์สันติบุญเก ร้องเพลงนะครับ ได้ฟัง ท่านอาจารย์สุครีเจริญสุข เป่าแซ็กซ์ จนเกือบเป็นลม เคย ขอท่านอาจารย์สุครีว่าอยากจะฟังท่านอาจารย์เป่าแซ็กซ์ท่านบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ก็ในที่สุดก็ถึงเวลาเป่าแซ็กซ์ให้ฟังในวันสำคัญมากคือวันที่เรามาเปลี่ยน เกษียณให้เป็นพลังนะครับ นับว่าเป็นการให้เกียรติกับ ผู้สูงวัยเป็นอย่างยิ่ง ส่วนท่านอาจารย์สันติเองผมก็ รู้สึกเป็นคนร่วมยุคร่วมสมัยกับท่านแม้ว่าท่านจะมีอายุมากกว่าผม นะครับแต่ว่า ตั้งแต่ ผมเริ่มฟังเพลงก็ ฟังท่านอาจารย์สันติแล้ว ผมพูดถึงท่านอาจารย์สันติหลายเรื่องนะครับลับหลังท่าน วันนี้ขอพูดต่อหน้าท่านนะครับ หนึ่งท่านเป็นชาวจังหวัดลำปาง ซึ่งคนจังหวัดลำปางนี่เป็นคนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ ผมก็เป็นคนลำปาง นะครับ สอง สอง ท่านเป็นนักเรียนอัสสัมชัญด้วยนะครับผมก็เป็นนักเรียนอัสสัมชัญเหมือนกันนะครับ ท่านอาจารย์ สันติเนี่ยนะครับ ชอบร้องเพลงทหารพระนเรศวร นะครับปลุกใจให้คนไทยรักชาติ ว่าสู้กับพม่านะครับแต่ว่าท่านอาจารย์สันติเองก็มีเชื้อสายพม่า นะครับเป็นคนพม่าที่อยู่ที่ชุมชน น่าจะท่าพะโอที่ลำปางนะครับเนี่ยเป็นเป็น เป็นอะไรที่ น่าคิดมากว่าสังคมเราเป็นสังคมที่วิเศษสุดนะครับ เราเอาคนทุกชาติทุกภาษานะครับเข้ามาอยู่รวมกันเพื่อเกิดความรักในชาติไทยร่วมกันนะครับแม้ว่าใครจะเคยมีเชื้อสายสมมตินะครับลาวเขมรที่เคยรบกับสยามเราก็รักประเทศไทย เรามีใครที่มีเชื้อสายพม่าเวียดนามที่เคยรบกับ สยามเราก็รักเราก็รักเมืองไทยนะครับ เพลงเพลงเพลงปลุกใจที่ ร้องเนี่ยนะครับถ้าคนที่ร้องเนี่ยเป็นบุคลาธิสถานของสิ่งที่ร้องก็ยิ่งทำให้เพลงมันขลังนะครับ ก็ได้ดู คุณ คุณนวรัตน์ยุคนันท์นะครับซึ่ง แม้ว่าจะอายุน้อยกว่าผมแต่ก็ไม่มากนักนะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ดู หนังที่คุณนวรัตน์เล่นแต่คุณนวรัตน์สวยมากนะครับ คนในวัยผมก็อยากได้คุณนวรัตน์เป็นแฟนทั้งนั้น